สวัสดีทักทายจ้าเธอจ๋าช่วงนี้ที่ออสเตรียก็คือหมอกจะลงหนามากทุกวันเลยนะเมืองที่ปางอยู่นะก็คือเมืองลินซ์คือปางไม่ได้เจอแดดมาน่าจะเกิน2อาทิตย์แล้วสามีก็เลยพาออกมาขับรถเพื่อตามล่าหาแดดกันเป็นแบบนี้กันทุกๆปีอย่างปีที่แล้วเราก็จะไปไกลหน่อยพอดีว่าปีนี้เราก็มาใกล้ๆบ้านเพราะว่าปางปวดหลังก็จะเดินไกลไม่ค่อยสะดวกหรือว่านั่งรถนานๆไม่ค่อยได้สมัยก่อนสามีจะบอกว่าเดี๋ยวเราจะขับรถไปหาแสงแดดกันเราก็ไม่เชื่อนะทุกคนแสงแดดอะไรเพราะว่าเรายังไม่เห็นแนวโน้มเลยที่มันจะมีแสงสามีบอกว่าเราต้องขับรถไปให้มันสูงกว่าหมอกหรือว่าเมฆแล้วเราจะเห็นดวงอาทิตย์แล้วมันก็เป็นจริงอย่างที่สามีบอกจริงๆทุกคนเรานี่ก็คือแบบว่าโอ้โหอึ้งมากคือหมอกมันลงหนาทุกวัน 2-3 อาทิตย์บางทีเป็นเดือนเราแทบไม่เห็นแสงแดดเลยเราก็เลยไม่เชื่อจนมาเห็นกับตา <laughs> อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารที่เราจะมากันประจำในช่วงหน้าร้อนแล้วก็ช่วงนี้แหละทุกคนช่วงที่โหยหาแสงแดดร้านนี้อาหารก็อร่อยทุกอย่างเลยโดยเฉพาะขนมหวานของออสเตรียนะก็คือแบบว่าอร่อยมากบรรยากาศก็คือดีฝรั่งเขาก็จะมานั่งตากแดดกันแบบนี้แหละทุกคนไม่ว่าจะเป็นฤดูนี้หรือว่าฤดูร้อนแต่ถ้าช่วงหนาวจัดๆหิมะลงนี้ก็คือนั่งกันด้านในแล้วทุกคนดูสิความทะเลหมอกแบบว่าตะโกนมากซึ่งเราจะอยู่กันใต้หมอกจริงๆเพราะว่าตรงใต้หมอกก็จะเป็นพื้นที่ต่ำที่เห็นสระน้ำด้านล่างนั่นก็เป็นของโรงแรมนะร้านอาหารเขาก็จะเป็นโรงแรมด้วยช่วงหน้าร้อนคนก็จะมาแต่งงานร้านนี้ก็ค่อนข้างดังอาหารดีบริการดีแล้วพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนคนที่เข้ามา hiking มา holiday กันหรือว่าคนที่เขาชอบปั่นจักรยานบนภูเขากันนะทุกคนบางเรียกไม่ถูกเขาก็จะมาพักกันแล้วพอตอนเช้าเขาก็จะไปเดินไป hiking หรือว่าไปปั่นจักรยานกันของปรางก็จะสั่งมาเป็น Wiener Schnitzel นะเป็นอาหารของที่นี่แหละก็เป็นไก่ชุบแป้งทอดนะทุกคนกินกับแยมหวานๆเป็นอาหารสิ้นคิดของปางตลอดเวลาที่ปางไปกินอาหารนอกบ้านก็คือคิดอะไรไม่ออกก็คือ Wiener Schnitzel ไปเลยจ้าแม่จ๋าอีกอย่างหนึ่งปางก็ชอบกินเฟรนช์ฟรายด้วยถ้าเราสั่งเมนูนี้เราก็จะได้สั่งมาคู่กันเลยส่วนอีกจานหนึ่งเราสั่งแยกมาก็จะเป็นสลัดมันฝรั่งนะชอบกินนะสลัดมันฝรั่งเขาก็จะออกแบบเปรี้ยวๆแก้เลี่ยนดีทุกคนอร่อยดีแล้วก็ราดมาด้วยแบบบรรดาผัก healthy food ทั้งหลายเพื่ออะไรก่อนแดกเฟรนช์ฟรายฉ่ำๆ <laughs> เพื่อความสุขของตัวเองนี่แหละโอ้จะสิ้นปีแล้วทุกคนยิ่งลดก็ยิ่งอ้วนเมื่อไหร่มันจะได้ผอมคือชาวบ้านเขาสักทีก็ไม่รู้ลดไปลดมาลดทั้งปีน้ำหนักก็อยู่เท่าเดิมนี่แหละมันไม่ไปไหนดอก <laughs> อันนี้ก็อิ่มแล้วนะจ๊ะของสามีก็คือเกลี้ยงจานเลยจ้ะส่วนของปางเรานี่เลยจ้ะทุกคนจ้าสภาพก็คือเหลือนะจ๊ะก่อนกลับก็ถ่ายบรรยากาศหมอกอีกสักช็อตหนึ่งนะจ๊ะอำลา แสงแดดกันแล้วเราจะไปอยู่ด้านล่างนั้นก็คืออยู่ใต้ทะเลหมอก ซึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะได้เห็นแสงอาทิตย์อีกวันไหน วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย